สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องพลายอั่งเปา channel ครับ บรรยากาศช่วงสองโมงเช้าครับ วันนี้แดดจ้า สงสัยจะไม่มีฝนแล้วครับวันนี้ เมื่อวานครึ้มแต่ว่าก็ตกปรอยๆครับ วันนี้เราเอาพี่ใหญ่มาเลยครับ มาตัดหญ้าให้ช้าง นี่ครับ คุณน้าแกมาขโมยเกี่ยวหญ้าให้วัวครับ น้าแกเลี้ยงวัวครับ แกมาเกี่ยวหญ้าให้วัวครับ เดี๋ยวนี้ขยัน หญ้าแกหว่านไว้ ได้แค่นี้เองครับวันนี้มาสายครับพอดีขนต้นกล้วยลงจากรถ เนี่ยครับหญ้าที่ว่าน้าแกปลูกไว้ กับน้องชายควานโชคครับ น้าแกเกี่ยวไปให้วัวแล้วครับ ผมก็มาหาหญ้าธรรมชาติครับ กินผสมกับต้นกล้วยกิ่งไม้บ้าง จุดนี้แหละครับ ที่ตรงนี้แหละครับ ที่ว่าจะพาน้องอั่งเปากับแม่แตงกวามาอยู่ ก็จะรอให้หมดหน้าฝนก่อนครับ ตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่รอบๆบ้านไปก่อน เพราะว่าตรงนี้อยู่ไกลจากบ้าน จะรอให้หมดหน้าฝนก่อน เพราะว่าจังหวะที่ว่าเราเดินไปเดินกลับอย่างนี้ถ้าฝนตกมันลำบากครับ อันตรายด้วย เป็นป่ายูคาของควานโชคครับน้องชาย ปลูกไว้น่าจะเกือบสองปีแล้วครับ หญ้าในร่องยูคาก็ถ้าใช้เคียวเกี่ยวเฉพาะตัวที่ว่าช้างกินได้ก็พอได้อยู่ครับ นี่เป็นต้นหญ้าที่ผมมาปลูกครับ <laughs> กำลังขึ้น ปลูกขอบสระครับ เวลาเรารดน้ำเราก็เอาน้ำในสระรดเลยครับ วันนี้แม่มาช่วยครับ แม่มาช่วยปลูกหญ้า ผมมาเกี่ยวหญ้าครับ ถ้าปลูกหญ้าด้วยไม่ทันเวลาครับ เพราะว่าน้องชายเขาต้องเข้างานสามโมงกว่า ไม่มีลมเลยครับ ใบไม้นิ่ง บรรยากาศทุ่งนา ตรงนี้เป็นป่าอยู่ครับ ยังถือว่าเป็นป่าอยู่ เพื่อนบ้านหรือว่าญาติในบ้าน ชาวบ้านใกล้เคียงก็มาหาเห็ดในป่าเนี่ยครับ ป่าของแม่เนี่ยครับ มาหาเห็ดกันช่วงฝนตกช่วงมันชื้นๆเนี่ยมีเห็ด ก็พอได้ แกงกินกัน ผมไม่หวงครับมาหาได้ เมื่อเช้าผมก็มาเกี่ยวตรงนี้นะครับหญ้าเพชร เนี่ยเกี่ยวไปเรื่อยถางป่าไปเรื่อยครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะครับ ถ้า ช่วงหน้าแล้งนี่ผูกไว้ ใต้ร่มไม้ ตัดหญ้าให้กินสบายครับ ใกล้ๆเลยเดี๋ยว ก็จะทยอยหาต้นกล้วยหาอ้อยมาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ต่างคนต่างก็มีภาระครับผมก็ทำงาน นิดๆหน่อยๆบ้างรับจ้างนิดๆหน่อยๆพอได้ใช้ <laughs> ตรงนี้ครับเป็นป่าอยู่ ต้นหญ้าเพชรจะอยู่ซ่อนอยู่ในป่าเนี่ยครับกับหญ้าคอมมิวนิสต์ เราจะต้องถางไปเรื่อย ก็จะถางไปเรื่อยปลูกหญ้าตามไปเรื่อยครับ ก็มีทางพอเป็นทางรถเข้าได้ ถ้าปล่อยให้ น้องอั่งเปากับแม่แตงกวาเดินในป่านี่ โล่งเลยแหละครับ เวลาใช้เวลาไม่นานหรอกครับโล่งเลย เนี่ยครับต้นหญ้าเพชรที่ว่า เรามาเกี่ยวจะเป็นแบบนี้ครับคล้ายๆใบไผ่ เป็นลำๆเล็กๆกินดีครับ ต้นหญ้าที่รอยรอยที่ผมเกี่ยวไปแล้วครับ ลึกเข้าไปนู่นนะครับข้างใน เราก็ถางไปเรื่อยเกี่ยวไปเรื่อย อยู่แบบธรรมชาติ จากที่อยู่แบบ ในเมืองมาหลายปีแล้วครับกลับมาอยู่บ้านนอกแล้ว อยู่กับธรรมชาติหญ้าแบบนี้ก็กินได้ครับ รอยผมเกี่ยวไปกำลังขึ้นเลยครับนี่ ก็ได้ทุกวันนะครับวันละรถเข็น ครับ พอได้เกี่ยวอยู่ บริเวณนี้ก็เหลือแค่ป่าตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นป่าทึบ กว่าคนอื่นเขา ของเจ้าอื่นเขาเขาถางเป็นเป็นนาบ้างเป็นสวนมันบ้างครับ แต่ตรงนี้คือเรา ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยแล้วก็ เราก็มีจุดประสงค์ ไว้สำหรับที่ว่าจะไว้เลี้ยงช้างอะครับ ก็เลยปล่อยไว้เป็นป่ารกอยู่ มี หญ้าธรรมชาติขึ้นครับ หญ้าปลูกหาไม่ยากครับในบ้าน เพื่อนบ้านเขาให้เยอะ ไปตัดวันละรถก็พอกินแล้วครับถ้าเอามาเยอะก็กินไม่ทันก็เหี่ยว เขาก็กิน แต่ว่าจะให้กินอย่างเดียว จนอิ่มไปเลยก็ไม่ไหวอะครับ ต้องมีหญ้าธรรมชาติไปผสมด้วยครับ นี่ครับต้นไม้ที่ว่าช้างกินได้ครับกำลังขึ้นเลยครับ ผมก็ปักธงไว้แล้ว กลัว คนมาหาเห็ดกลัว น้องบางทีเขามาไม่รู้เขาจะไม่ ทำหัก นู่นครับมาตัดหญ้ากันเอารถเข็นมา ญาติกันทั้งนั้นแหละครับ รอยผมมาเกี่ยวเมื่อเช้าครับ แล้วก็เกี่ยวหญ้าไปด้วยถางป่าไปด้วยครับนี่ก็ต้นที่ช้างกินได้ก็เราก็ ทำไว้ครับ เผื่ออนาคต ต้นใหญ่ไปเรื่อยเราก็จะได้ไม่ลำบาก เอาช้างมาผูกปั๊บเราก็ตัดให้กินเลยครับ เราก็จะถางไปเรื่อยแล้วก็ปลูกหญ้าเนเปียไปเรื่อยครับ ปลูกผสมไปในป่าเลยครับ เป็นจะต้นจะดีแค่ไหนก็คือเราเอาแค่นั้นครับเราต้อง ให้มีหญ้าธรรมชาติผสมด้วยครับถึงจะดีครับ นี่เป็นหญ้าที่ว่าน้าแกปลูกไว้หว่านไว้ครับเอาเม็ดเอาเมล็ดมาหว่าน ตอนแรกๆขึ้นมาใหม่ๆสั้นๆผมลองเกี่ยวไปไม่ไม่กินนะครับช้างไม่กินครับ อั่งเปากับแม่แตงกวาไม่กินแต่ว่าพอยาวขึ้นเริ่มแก่หน่อยกินกินอยู่ นี่ก็รอย ปลูกหญ้าไม่เป็น พอดี ต้นหญ้าที่เอามาเสียบไม่สมบูรณ์ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ต้องมาแซมใหม่ เป็น เป็นตอเก่าที่ตัดมาจากพัทยาครับ พอดีนานไปหน่อยไม่ขึ้นครับ สระน้ำครับ สะดวกครับตรงนี้ ถ้ามีไฟฟ้าเข้าถึงนี่สบายครับ เพราะว่าทางก็พอใช้ได้รถใหญ่เข้าได้ แต่ไฟฟ้ายังไม่ถึง อ๋อนี่พอได้อยู่ครับอันนี้ขึ้นหน่อแล้วครับ แต่บางหลุมไม่ขึ้น หน่อไม่สมบูรณ์ ครับอันนี้ไม่ขึ้นครับนี่ครับ เราปลูกใกล้ๆสระไปเลยครับเวลารดน้ำสบายครับ อันนี้ขึ้น ต้นพันธุ์ไม่ค่อยดีครับ ต้นพันธุ์นาน นานเกินไป นี่ครับอันนี้ต้นพันธุ์ดีครับรอบหลังๆที่ปลูกครับ ขึ้นหน่อเต็มเลยครับ อย่างนี้ได้ครับอย่างนี้ นี่ครับ เต็มเลยครับอันนี้ หน่อพันธุ์ใหม่ๆสดๆที่ผมไปเอามาจาก เพื่อนบ้านนะครับ เอามาได้สองสามวันก็เอามาปลูกเลยครับ ขึ้นทุกต้นครับ เต็มครับ ขึ้นทุกต้นเลยครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับดินไม่ดีครับแต่ว่ามันอยู่ที่ต้นพันธุ์ ถ้าต้นพันธุ์ไม่ดีไม่ขึ้นครับ ต้นพันธุ์ที่ทิ้งนานเกินไปไม่ขึ้น พอดีช่วงปลูกก็ฝนตกพอดี หญ้าที่น้าแกมาหว่านไว้ โดนฝนกำลังขึ้นเขียวเลยครับ หลุมที่ไม่ขึ้นต้องมาแซมใหม่ครับ ใส่ลงไปอีกสักสองหน่อ น้าแกขยันครับ เขาตัดใช้เครื่องตัดหญ้าแกไม่ใช้ครับแกใช้เคียวเลยครับ เล่นคนเดียวหมดป่าเลยครับ ดูครับโอ้โห แบบธรรมชาติครับอย่างนี้ก็ดีครับปลอดสารพิษ ไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรลงไปในหญ้าครับ
มันเอารถน้ำไปกู้รถน้ำไปไหนหมดโนนี่โน ลวดหนามถึงตลอดเลย
แมคโครเองเว้ย
อ้าว เป็นบ้าได้อยู่ ถามมาหน่อยเราไม่เอาลวดหนามไปทิ้งไหนหมด
พอ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลายอั่งเปา channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านให้กำลังใจครอบครัวของเรานะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ